สวัสดีจ้า วันนี้ป้ารินจะพามาทำเอ่อ เฟรนช์ฟรายนะจ๊ะเฟรนช์ฟราย เดี๋ยวขั้นตอนแรกก็คือ เอ่อ ปอก เปลือกมันจ้ะเอาเมือนน้ำมันมันแดงจ้ะมันแดงมาทำเนาะจ้ะเนาะ ปอกเปลือกก่อนจ้ะ ปอกเปลือก ปอกเปลือก ก่อนนะจ๊ะปอกเปลือกก่อนแล้วก็ ทำ สอง ลูกนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกก็ปอกเปลือกก่อนนะจ๊ะปอกพอปอกเปลือกเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เอาไปหั่นนะจ๊ะเนาะ นี่ก็ขั้นตอนต่อมานะจ๊ะ ป้ารินก็จะเอามา หั่นนะจ๊ะ ทำ ทำอย่างนี้จ้ะ ทำอย่างนี้ก่อนจ้ะ หั่น พอหั่น นี้เสร็จแล้วก็ หั่นเป็น ชิ้นๆจ้ะ ชิ้นเท่านี้จ้ะ ชิ้นอย่างนี้นะจ๊ะนะ แต่จะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ผสมกันจ้ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ผสมกันนะจ๊ะนะ หั่นจ้ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ผสมกันอย่างนี้นะจ๊ะนะ จ้ะ เดี๋ยวต่อมาป้ารินก็จะเอามาล้างนะจ๊ะนะ ล้างให้มันสะอาดจ้ะ ป้ารินก็จะมาล้างให้มันสะอาดนะจ๊ะนะ ล้างสองสามน้ำนะจ๊ะ สองสามสี่น้ำก็ล้างไปจ้ะ พอหลังจาก ล้างเสร็จแล้วป้ารินก็จะเอามาซับนะจ๊ะ กระดาษทิชชู่มาซับจ้ะ ซับให้มันแห้งนะจ๊ะเพื่อ ว่าเวลาเราไปทอดแล้วมันจะไม่แตก เปาะแปะเปาะแปะจ้ะ ซับจ้ะ ซับให้มันแห้ง เผื่อว่าไม่ให้มันดูด ดูดซึมดูดซึมจ้ะดูดซึมน้ำเนาะจ้ะนะ พอเราเอาไปทอดแล้วมันจะ ซับให้มันแห้งจ้ะ ทอดแล้วมันจะไม่แตกใส่กับน้ำมันเนาะจ้ะนะ ซับให้มันแห้งจ้ะ ให้มันแห้งๆนี่ก็คือนะอืม เคล็ดลับจ้ะ พอเสร็จแล้วเราก็ จะเอาไปทอดนะจ๊ะเนาะ มาดูขั้นตอนต่อไปจ้ะป้ารินก็เอา น้ำ น้ำมัน ตั้งให้มันร้อนจัดๆเนาะจ้ะเออ ให้มันจัดๆเลยจ้ะให้มันร้อนๆเลยเด้อจ้ะ นี่พอหลังจากนั้นเราก็เอาเอามาลง ลงมาทอดจ้ะลงมาทอด ขั้นตอน ที่หนึ่งนะจ๊ะ ให้มันร้อนๆเลยจ้ะน้ำมันน้ำมันร้อนๆเลยจ้ะ ร้อนๆ นี่จ้ะ ร้อน ทอดลงไปเลยจ้ะทอดไป นะจ๊ะ ทอดอย่างนี้จ้ะทอดให้มันร้อนๆไปเลยจ้ะ ทอดไปเรื่อยๆจ้ะ ไปเรื่อยๆนี่คือคือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะเนาะ แบบชนิดที่ว่าบ่ต้อง ต้องไปต้มก่อนแล้วก็ไปอบเนาะจ้ะ อย่างนี้จ้ะ ทอดไปประมาณสิบนาทีจ้ะทอดไปประมาณสิบนาที จ้ะทอดให้มันให้ ให้มันสุกข้างในน่ะเนาะจ้ะ ทอดไปเรื่อยๆจ้ะทอดไปเรื่อยๆ ทอดไปเรื่อยๆประมาณ สิบนาทีด้วยจ้ะ ประมาณสิบนาที ทอดไปให้ สิบนาทีพอพอสิบนาทีแล้วนะจ๊ะแล้วก็ ให้มัน เหลืองนิดนึงจ้ะ พอให้มัน ตักพักไว้นะจ๊ะ ตักพักไว้สิบสิบนาทีจ้ะสิบนาทีให้ มันสุก ในเนาะจ้ะมันสุกข้างใน ให้ มันสุกข้างในจ้ะ แล้วก็ตั้งไฟฮ้อนๆเลยด้วยจ้ะ ฮ้อนๆเลย ตั้งไป นี่จ้ะ พักไว้นะจ๊ะพักไว้ สิบนาทีจ้ะพักไว้สิบนาที นี่นะจ๊ะ เป็นอย่างนี้จ้ะหน้าตาเป็นอย่างนี้พักไว้สิบนาทีจ้ะ ไว้สิบนาทีแล้วก็ เรายังค่อยสิมาทอด ก็ต่อตอนต่อไปอันนี้พักไว้สิบสิบห้าสิบ นาทีจ้ะแล้วต่อไปเดี๋ยวป้ารินก็จะเอาไอ้ เอ่อ ทอดเนาะจ้ะทอดต่อไป ทอดลงไปเนาะทอด ทอดไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็คนด้วยจ้ะคน พอเราเอาไอ้ ทอดครั้งแรกจ้ะ เราทอดครั้งแรกก็ไม่ให้มัน เอ่อสุกนะจ๊ะเราให้มันอมอมน้ำน้ำมันจ้ะแล้วก็ เอ่อเอาไปพักไว้จ้ะไปพักไว้สิบสิบห้านาทีเออพอหลังจากนั้นมันมันจะสุกนะจ๊ะมันจะสุก ข้างในเออ พอพักไว้สิบสิบห้านาที เอ่อ แล้วก็เอามาทอดอีกจ้ะ นี่ก็คือขั้นตอนที่สองจ้ะ ทอด เดี๋ยวมันก็จะเห็นไหมคะ มันจะเริ่มแข็งขึ้นแล้วจ้ะ ตอนที่สองเริ่มแข็งขึ้นเริ่ม เด้งขึ้นแล้วจ้ะ เริ่มเหลืองแล้วจ้ะ ทอดไปจะทอดไป ทอดไปเรื่อยๆนะจ๊ะทอดไปเรื่อยๆจนกว่าให้มัน เหลืองจ้ะ สี่ห้านาทีจ้ะทอดไปสี่ห้านาทีจ้ะ ทอดไปสี่ห้านาทีแล้วเดี๋ยวมันก็จะเหลืองจ้ะเดี๋ยวมันก็จะเหลืองขึ้นเห็นไหมจ้ะ เห็นบ่จ้ะ มันก็ค่อยๆเหลืองค่ะ ค่อยๆเหลือง เหลืองขึ้นเหลืองขึ้นทอดไปก็ทอดไป อันนี้ก็ทอดห้านาทีแล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวป้ารินก็จะตักขึ้นเนาะจ้ะ ป้ารินก็จะตัก ตักขึ้น ตักขึ้นให้มันสะเด็ดน้ำจ้ะ ให้มันสะเด็ด น้ำมันเนาะจ้ะสะเด็ดน้ำมัน คือเอามานี่แหละเด้อจ้ะเด้อ เนาะจ้ะป้ารินก็ มาทำให้ดูแค่นี้แหละจ้ะเคล็ดลับของป้าริน จ้ะ อย่าลืมกดไลค์กด แชร์เป็นกำลังใจให้ป้ารินด้วยเด้อจ้ะ บายบาย